สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมชาวยูทูบผมพบกับพี่งานสายยนต์ครับอ่าวันนี้ก็จะมา หน้างานก็ถึงเรียบร้อยแล้วครับ ลงตรงไหนครับลงตรงไหน น่าจะลงตรงนี้ครับ ด้านข้างนี้หรือเปล่า อืม นี่ครับที่ถมนี่แหละ เจ๊เทหมดทีเดียวว่านี่ มาเลย เนี่ยที่ถมลงเนี่ยป่ะครับ เทดอกได้ก่อนแล้วเนาะเนาะ ไม่กล้าคอยเข้าไปนะครับนี่ โอ้พี่น้องออกทำงานครับฟ้ามืดมาอีกแล้วพี่น้อง เอ้ยเพิ่งวิ่งได้สามเที่ยวเองครับมีแดดได้สองวันครับพี่น้อง ปีนี้ฝนทำไมดีจังเลยครับดูครับพี่น้องโอ้มืดคือมาเลยครับพี่น้อง ตกมาแล้ว ทันไหมเนาะทันไหมเนาะทีนี้ทันไหมเนาะ มืดมืดฟ้ามัวดินมาเลยครับตอนนี้ อืมเนาะ เออมืดมาเออคือคืออะไรไม่รู้ แต่ว่าแดดอยู่นะครับนี่ ดูครับมืดนะครับผมโอ้ย มืดมาแล้วครับ ฝน ทำไมต้องทำร้ายชาวนาด้วยครับ ชาวนากำลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปังครับนี่ น้ำก็ท่วม แล้ง แล้งก็แล้ง ตกก็ตกไม่หยุด จนท่วมครับพี่น้อง ปีนี้แถวบ้านผม เออ อันนี้ผมก็ทำงานนะวิ่งหินลูกรังก็จะไป ให้ชาวชาวบ้านตากข้าวครับเขาซื้อหินไปตาก ไปทำที่ตากข้าวครับพี่น้องดู ฝนมืดมาอีกแล้วจะได้ตากไหมครับทีนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็เกี่ยวไปครับนี่เพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้นะครับนี่ ประมาณห้าหกไร่นะครับนี่เดี๋ยวแปลงนี้ครับนี่ เกี่ยวเสร็จเมื่อกี้นะครับนี่แปลงนี้ อันนี้เป็นข้าวนาปังนะครับ ข้าวนาปังปีนี้ก็ราคาข้าวก็โอเคครับผมสิบบาท ชาวนาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับถ้าข้าวนาปังสิบบาทนี่ ไม่ต่ำกว่าแปดบาทนี่ชาวนาก็ยิ้มแล้วครับผมข้าว แต่ว่าปุ๋ยยังไม่ลดนะครับปุ๋ยยังลดราคานี่ครับ ชาวนาก็เกี่ยวเพิ่งเกี่ยวข้าวไปครับ ดูท้องฟ้าก็มืดมาอีกแล้วผม ตรงที่ผมจะถมนี่ก็กำลังเกี่ยวนะครับนี่ ทำที่ตากข้าวเสร็จก็จะเข้ามาตากครับพี่น้อง เราพี่น้องว่ามันจะทันไหมครับทีนี้ มืดมาขนาดนี้ครับพี่น้อง จากบ่อนหินมายังมีแดดดีๆครับพอมาถึงที่เทแล้วมืด ฟ้ามัวดินเลย นะครับถึงแล้วตอนนี้ครับ ครับทำลานตากข้าวว่างั้นครับ พี่น้อง นี่ ตรงนี้ครับผมขอผมทำลานตากข้าวครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินไหมครับโอ้เจ้าของนาบอกว่า ถูกลงโทษอีกแล้ว พอดี นี่ครับนี่ กำลังจะเกี่ยวนะครับนี่ ดูท้องนาอย่างสวยงามครับ โอ้ โอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องตกแล้วครับ นี่ครับชาวนาก็เกี่ยวนาน้ำเต็มแล้วเกี่ยวข้าว อันนี้เป็นนาโคกนะครับนี่ นาโคกหินแห่ครับแถวนี้มีแต่แม่ลังนะครับนี่ ประมาณนี้พันไร่ครับตรงนี้ มีหินแม่ลังครับตรงนี้ เลยทำนาแปลงใหญ่ไม่ได้ครับมันขุดลงไปไม่ได้ครับเจอแม่ลังอย่างเดียวนะครับนี่นาแถวนี้ครับ เนาะ ปลูกอะไรก็ทำทำอะไรก็ทำไม่ได้ครับปลูกมันก็ไม่ได้ครับไถลงไปก็เจอแต่หินแล้วครับนี่ รถไถยอมแล้วครับนาแถวนี้ครับ โรตารี่หัก เพิ่งเกี่ยวเสร็จนะครับนี่เห็นไหมครับแปลงเล็กๆเองครับนา โอ้พี่น้องเอ้ย อ๋อรอดูฝนนะครับตอนนี้ครับฝนลงเม็ดแล้วครับผม เพราะว่าเจ้าของที่บอกว่า ถ้าฝนตกก็ รอดูฝนก่อนครับพี่น้อง มาใหม่ครับมาใหม่ ตอนนี้คือ รากไม้ครับ รากไม้ยางพาราที่เราขนออกให้ลูกค้าครับนี่ แยกครับแยก ตอนนี้กำลังแยกจะเอาไป เผาครับทำก่อไฟให้วัวครับหน้าหนาว ว่าลูกค้าขุดตอยูคาขุดตอ ยางพาราลูกค้าให้บอกว่าขนย้ายออกด้วยครับผมเพราะว่าลูกค้ารีบ จะปลูกอ้อยครับ เราเลยมาทิ้งไว้ที่ ที่นาเราครับ ขยะอะไรครับ พืชต้นไม้อะไรเราจะไปทิ้งไว้นาเราครับเพื่อจะให้มัน เน่ากลายเป็นปุ๋ยครับ ทั้งกอไผ่ทั้งต้นไม้อะไรครับนี่ เอาแต่ต้นไม้นะครับเศษปูนไม่เอาครับ เป็นปุ๋ยครับ แล้วก็เอาดินไปขายครับขายให้ ให้ชาวสวนครับพี่น้อง ปลูกผักครับ ถึงฤดูหน้าหนาวก็จะปลูกผักก็จะ เอาดินตัวนี้เราไปขายลูกค้า ลูกค้าบอกว่าสุดยอดครับไปปลูกครับมันสวยครับเพราะว่า มีแต่พืชมีแต่ต้นไม้ครับที่เน่าครับเน่าเปื่อยครับ แล้วก็เป็นดินเป็นปุ๋ยอย่างดีครับ นี่รอดูอยู่ครับรอดูอยู่ว่าฝนจะตกแรงหรือไม่ครับตอนนี้ จะมืดผ่านไปแล้วนะครับ นี่ อ๋อ เอาหินลูกรังกันต่อฝนตกก็เอาแล้วผม ถ้า ที่ดีนะหน้างานที่เทฝนตกเราก็วิ่งกลับบ้านเลยครับ เอาลูกรังไปที่บ้านเลยครับ นี่ครับลูกรังสวยๆครับพี่น้อง ฮัลโหล บ่ แมน อ๋อ รับสายว่าสามัคคีบอกว่าอยู่ที่บ้านฝนตกแรงมากครับ หน้างานมีแดดครับพี่น้อง จะได้ไหมนะไปที่จะได้ไหมนะทีนี้อยู่บ้านแล้วฝนตกแรงมากนะครับ เอาหินเลือกหินแห้งๆนะครับนี่ไปให้ลูกค้าเพื่อจะว่าตากข้าวพี่น้อง เจ้าฝนตกมาใส่ ลานตากข้าวลูกค้าอีกครับทีนี้โอ้ อ๋อพี่น้อง ฝนตกเสือพี่น้องครับโอ้ นี่ครับฝนตก วันนี้จะฝนตกครับพี่น้อง โอ้ตรงนู้นฝนตกตั้งแรงครับมืดมาแล้วครับแต่ว่าดูครับหน้างานเราจะฝนตกหรือไม่ครับ รีบๆครับโอ้ตอนนี้กำลังแห้งครับเนี่ยแห้งครับ ตอนนี้ยังไม่ตกครับหน้างานเราครับแต่ว่าที่อื่นตกหมดแล้วครับนี่ บ่อก็แดดออกครับ ตอนนี้กำลังเร่งรีบครับขอขับรถแป๊บนึงครับ มีแดดครับมีแดดครับตอนนี้ครับแดดออกแล้วครับตอนนี้ <laughs> ฝนก็ ไล่มาครับไล่ดากมาแล้วตอนนี้ครับพี่น้อง โอ้โหวิ่งงานทางจะน่วมแล้วเนี่ย ปกเป๊กปกเป๊กมาเรื่อยๆแล้วฝนครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ เหยียบเต็มที่ครับ อู้ หลุมก็เยอะครับพี่น้อง เราจะถึงแล้วถึงแล้วครับถึงแล้ว เหยียบเต็มที่ครับตอนนี้ครับ ตกไหมนี่ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้มีไอฝนนิดนึงครับตกอยู่ครับ เนี่ย ตามครับตามกันครับ นี่ครับเรียบร้อยพี่น้อง ฝนตกลงมาก่อนพี่น้องเอ้ย มาถึงหน้างานพอดีครับ ช่วงที่บอกกันนี่ตกนิดนึงครับนี่เพื่อนครับนี่ ครับ ดู